หมดลม <laughs> โอเคนะครับผมแล้วก็ มาต่อกันนะครับผมสำหรับ part นี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราดูซิว่าเราสร้างอะไรไปกันใน part แล้วเฮ้ย part ที่แล้วกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราจะมีสร้างบ้านตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็น ที่ทำก้อนอิฐนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น ผมอยากลองนะครับเป็น Watch Tower นะครับหอคอย guard tower นะครับของเรานะ หกอันตรงนี้นะครับมันก็เดี๋ยวผมจะอัปเกรดนี้ด้วยนะเหมือน เหมือนมันขึ้นว่าเต็มนะครับเนี่ยเฮ้ยอัปเกรดได้เลยนะอัพอัพเลยแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับผม เอ่อ เดี๋ยวผมต้องสร้าง ไว้ ใกล้ๆแถวสต็อกตรงนี้ด้วยนะเพราะว่า เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเรามีสต็อกใช่ไหมครับเขาจะเอาเหล็กเนี่ยเอาพวกไอ้พวกนี้เนี่ยครับมาเก็บในนี้เนาะ แล้วพอเก็บเนี่ยมันก็จะต้องเอามาใช้ในอุตสาหกรรมแถวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะต้องใช้ในอุตสาหกรรมเราต้องวิ่งไปเอาตรงนู้นแล้วเพื่อมาทำอุตสาหกรรมตรงนี้มันก็จะเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะสร้างสต็อกไว้ในหมู่บ้านของเรานี่แหละ มันสร้างได้ถึงหกอันเลยนะครับ เออสร้างตรงไหนดีอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ตรงนี้มันว่างใช่ไหมล่ะ ผมจะสร้างสต็อกไว้เลยนะครับตรงนี้นะ สร้างไว้เลยนะครับผม โหเราสร้างแบบเยอะมากนะฮะ เนี่ยหลังบ้านต้องมีสต็อกด้วยแล้วกันนะฮะ สร้างให้หมดเลยนะครับสต็อก นะเออนะครับทั้งหมด หกอันนะครับโอ้โหสต็อกเราเยอะมากแล้วก็ สร้างทางเดินซะหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้ คนเราสามารถที่จะเดิน ทางเก็บของเก็บของอะไรได้นะ เอ้ยไอ้แล้วไอ้สต็อกข้างในมันจะเก็บของได้เปล่าวะ ผมยังไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ อ่ะโอเคนะครับงั้นเรามาเริ่ม part กันเลยครับผม ไปนะครับถึงเช้าวันที่สี่สิบสามกันเลยครับผม เช้าแล้วนะครับผมอ่าออกมาช่วยกันสร้างหน่อยนะครับ โอเคคนก็เริ่มจากสร้างถนนก่อนนะ โอเคนะครับ ตอนนี้บ้านเมืองของเราก็ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่โตขึ้นมาทุกวันนะครับ เอ๊ะ อันนี้ขาดหนังนะ โอเค เป็นไรนะครับ อันนี้บ้านเสร็จเรียบร้อยเนี่ยครับผม เดี๋ยวเราจะใส่คนเข้าไปเนาะ วันนี้เราอัพ โอเค อัปเกรดแล้วกันนะฮะ เอ๊ะ ไม่มีคนแล้ว โอเค คน คนเต็มหมดแล้วนะครับ เอ๊ะ คนมีที่อยู่กันหมดแล้วนะครับ รอคนพวกใหม่ๆมาแล้วกันนะฮะ อัปเกรดไปครับ ผมตอนนี้มีหนังเยอะนะ เดี๋ยวผมอัปเกรดเป็นบ้าน เลเวลสี่ได้แล้วนี่ นี่นะครับผมบ้านเลเวลสี่ ห้าหลังแล้วนะครับผม คนนี้เป็นสาย builder นะ แต่ว่ามีพลังการโจมตี critical นะครับ ผมก็จะอัพเป็น สายแท้งไปแล้วกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่สายแท้งอะไรนะ สาย damage ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ เอ้ย คนนี้ carpenter level up มี skill เพิ่มด้วยนะครับ หาอัพ int เพิ่มแก ค่ำคืนนี้ครับ จะเจอกับตัวอะไรนะครับ สำหรับ ค่ำคืนที่ สี่สิบสาม ครับ โอเค มาดินะครับ เจอหมาธรรมดานะ หมาน้อยธรรมดานะครับ สู้ได้สบายอยู่แล้วนะครับ เออ นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเดินเข้าบ้านได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ช่างมันเถอะ มีอะไรก็ต้องลองไปก่อนนะครับ บ้านเมืองเราเป็นชุมชนแออัดนะครับ อัดกันอยู่ในนี้แหละนะฮะ นี่นะครับ เขาจะได้หยิบของมาทำได้สะดวกนะครับ ไม่ต้องเดินไปเดินมานะ เออ นะครับ แต่ว่าไอ้คนขนของตรงนี้ก็ลำบากหน่อยนะครับ เออ นะครับ กว่าจะมาเก็บของทีนึงต้องเดินไกลนะครับ อืม เอ๊ะ หรือว่าผมจะสร้าง เออ ไม่ต้องหรอก อย่างนี้แหละ ผมว่านะ อย่างนี้แหละ นะครับ ง่ายดีนะ easy ดีนะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีของอย่างหนึ่งที่ต้องใช้ทั้ง clay นะครับ ก็ใช้ทั้งอันนี้ด้วยนะครับ โอ้ย ทั้ง coal ทั้ง clay ใช้เยอะมาก ครับ เสียเวลาเวลา คนนี้ level up อีกแล้วครับ คนนี้เป็น เอ่อ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ขึ้นที่คนล่ะ กำ นะครับ เหมือนมันจะเหล็กแหละ ไอ้เหมือนจะติดบั๊กเองนะครับ เดี๋ยวผมขอรีแป๊บหนึ่งนะ save ก่อน แล้วก็ทำการ รีนะครับ เอาล่ะ กลับมาแล้วนะครับ โอ้หายติดบั๊กกันแล้วใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อยนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ติดบั๊กบ่อยมากเลยนะเกมนี้นะฮะ โอเค ครับ ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็จะเล่นกันถึงวันที่ สี่สิบเก้า นะครับ เฮ้ย มากันสองคนครับผม New Worker ของเรานะ เอาล่ะ พวกนายมีบ้านอยู่แล้วล่ะนะ ฉันได้ทำบ้านไว้พวกนายเรียบร้อยทุกคน ไป นะครับ โอ้โห ยังขาดอีกตั้ง สาม สี่ ห้า คนนะเนี่ย โอ้โห ยังมีบ้านอีกตั้งสองหลังนะครับ ที่จะต้องทำนะ ตอนนี้ เขาไปเร่งสร้างอะไรกันนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือ ที่ทำ อ่า เกี่ยวกับ หม้อไหอะไรต่างๆ โอเคนะครับ ฝนตกนะครับตรงนี้ แต่ว่าเรามีทางเดินแล้วนะ ก็จะ ไม่ต้องเดินช้ากันนะครับ ผมต้องทำโคนี้ให้เสร็จก่อนนะ เพราะจะได้อัปเกรดได้นะครับ ถ้าเราอัปเกรดไม่ได้เนี่ย เราจะแย่ รีบๆเลยนะพวกแก เฮ้ย ค่ำคืนนี้ครับ โอ้ ค่ำคืนนี้ไม่มีอะไร โอ้ เสียงซะน่ากลัวเลยนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเคนะครับ จบไปสำหรับคืนที่ สี่สิบสี่ นะครับ level up ด้วย เช้าแล้วนะครับผมในคืนที่ สี่สิบห้า แล้วนะฮะ มีคนขอให้เอา food ครับ เอาไปเลย อ๋อ นะครับผม แลกกับ pickaxe มาหนึ่งอันนะ คนนี้เป็น builder นะครับ ผมให้เขาเป็นสายจีแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะเสร็จอันนี้นะ ไอ้หอคอยนี่นะครับ ผมก็จะเอาคนขึ้นไปอยู่บนนั้นนะ เอาละช่วยกันสร้างไปนะครับ ทุกคน วันนี้มี level up กดไม่ได้ว่ะ <laughs> โอ้โห ตอนนี้บ้านแบบ เยอะมากนะครับ แต่ว่ายังไม่มีคนอยู่นะ สบายๆนะครับ อัปเกรดได้ด้วยนะ เกรดได้ยัง ขาดหนังนะครับผม อันนี้ล่ะ อันนี้อัปเกรดได้ครับเนี่ยป่ะ อัปเกรดได้ผม skin นะครับ เรามีที่ทำสองอันนะ แต่ยังไม่พออยู่ดีนะครับ ตอนนี้คนเริ่มเอามา สร้างแล้วนะครับผม ขาด wood แล้วก็ iron เยอะมากนะ โอเค วันนี้เป็น builder นะครับ อัพ strength ให้เขาหน่อยนะ มีความสามารถในการ critical attack นะครับ เอาละค่ำคืน คืนที่ สี่สิบห้า หมู่บ้านเมืองเราก็ยิ่งใหญ่พอสมควรแล้วนะครับเนี่ย โอ้หมาธรรมดาครับ easy อืมมาตัวเดียวด้วยเหรอ อ๋อมีฝั่งนี้ด้วยนะครับ มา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  สบายนะครับผม ตอนนี้เราเก็บคนได้อีกแปดคนเก้าคนนะครับ โดยที่ ยังไม่ต้องอัพอะไรเลยนะ สบายจริงนะครับ ตอนนี้ เออบ้านนะครับ เราขอจะอัพ ขอจะอัพได้เนาะ โอเคนะครับ เจอเช้าที่สี่สิบหกเลยครับ โอเค เช้าที่สี่สิบหกแล้วนะครับ เหมือนเครื่องปั้นดินเผาตอนนี้จะเสร็จแล้วนะครับ เราต้องเอาคนไปใส่นะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ มีคนที่ product ดีๆนะครับ เอาไปใส่ไปเลยแล้วกันนะฮะ เครื่องปั้นดินเผานะครับ เอ้ย กดผิดทำไม นะครับ คนนี้เอารถเข็นไปด้วยนะ ฉันให้นาย level up อีกแล้วครับ คนนี้เป็น Iron Miner นะครับ พออัปเกรดอันนี้ไปแล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้ต้องรออัปเกรดนะครับ brick ไม่พอแล้วก็ steel ไม่มีนะครับ อืม ก็ต้องรอสร้างที่เก็บของอันใหม่แล้วกันนะฮะ เอาละไปสร้างเหมืองกันให้เสร็จ ทุกคนนะ ไหนดูซิ โอ้โห builder เราเยอะมากครับ อืม builder เยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปทำอย่างอื่นบ้างแล้วนะครับ เยอะเกินไปนะฮะ ไปสร้างไปสร้างไปสร้าง สร้างให้เสร็จเร็วๆ นะครับ ตอนนี้คนไม่มีอะไรทำเยอะนะครับ เพราะว่า งานมันงานมันหมดนะครับ งานมันไม่ได้หมดของมันเต็มนะครับ เพราะว่าของเราเริ่มเยอะขึ้นทุกวันทุกวันนะครับเนี่ย เนี่ยปลาก็ไม่ได้เก็บแล้วนะ เพราะว่าของมันเต็มนะครับ โอเคนะ ค่ำคืน ที่สี่สิบหก เราจะเจอตัวอะไรครับ เอ๊ะมันเดินได้นะเนี่ย เดินได้นะครับ โอ้เจอแมงมุมครับ รอบนี้หนังมาเยอะแน่นอน ไปเลยครับ จัดการกับแมงมุมครับ คนเดียวโซโล่ได้ครับ หนึ่งเก็บสามหรือเปล่า triple kill ดิ triple kill ไปแล้วครับ เรียบร้อย ช่วยเก็บหนังหน่อยแล้ว ฉันจะอัพบ้านนะ อันนี้อัพไปแล้วนะบ้านนี้นะ บ้านนี้เราอัพด้วยครับ อัปเกรดไปแล้วนะ เป็นบ้านเลเวลสามกันหมดแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะ โอ้โห บ้านใหม่ก็เลเวลสามนะครับ บ้านนี้เลเวลสี่ แต่คนไม่อยู่ไม่พอแล้วนะตอนนี้ โอเคนะครับ ตรงนี้เราอัพมารีแอทแทกไปหน่อยนะครับนะ โอเค เช้าวันที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะครับผม วันนี้ level up ครับ โอเค ไป product หนังมาเยอะๆ จะได้เอาไว้อัพบ้านนะ อันนี้ใกล้จะครบแล้วนะ เอาละครับ ช่วยกันสร้างหน่อยเร็ว อันนี้เขาช่วยกันสร้างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ สร้างถนนมาตรงนี้นะ เพื่อที่จะให้เขาแบบ ได้มากันเร็วๆนะ เดินทางสะดวกสะดวก เอ๊ มีคนใหม่เข้ามาครับ หรือเปล่า มาขออะไรไหม โอเค เขาต้องการเป็น worker นะครับ ก็ มาใส่ในบ้านเลยแล้วกันนะฮะ บ้านนี้ชายล้วน <laughs> คนนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายอะ ไม่รู้นะครับ คนนี้ level up ครับ เป็น farmer นะ farmer level up แต่ว่า เหมือนกับว่า farmer ของเราเนี่ย อาหารมันจะเต็มแล้วนะครับ ใช่ไหม อาหารมันเต็มแล้ว สองร้อยเก้าสิบสาม นะครับ เขาก็เลยไม่ทำงานแล้วเนาะ ก็คนนี้อัพเป็นอินไปแล้วกันนะครับ อาหารนี่ โอ้โห มี เยอะเหลือล้นมากครับ ตอนนี้ แต่งานนี่ยังไม่ ไม่ค่อยมีงานอะไรให้ทำแล้วนะครับ มัน มันเต็มทุกอย่างแล้วนะครับ คนก็เลยไม่ค่อย คนก็เลยว่างงานกันนั่นเองนะ อืม มา โอ้ย คืนนี้เป็นหมาป่านะครับ ธรรมดา easy นะครับ มาอีกสองตัว โอเค อันนี้เราใกล้จะเสร็จแล้วหรือยัง เสร็จแล้วด้วยนะครับ เป็น coal mine นะ ผมต้องการ เอ่อ สักสองคนแล้วกันนะครับ คนนี้คนหนึ่ง แล้วก็ คนนี้อีกคนหนึ่งแล้วกันนะฮะ สองคนนี้ก็จะต้องมี pickaxe ด้วยนะครับ คนนี้มียัง อ่ะ เรียบร้อยนะครับ คนขุด โคให้เรานะครับ มีถึงสองคนด้วยกันนะ เรียบร้อยนะครับ สำหรับค่ำคืนที่สี่สิบเจ็ดนะครับ ไปเช้าที่สี่สิบแปดเลยครับ เช้าแล้ว โห มีคนมาใหม่นะครับ คนนี้ต้องการห้าเจม ซึ่งเราไม่มีเจมเลยนะครับ งั้นเราก็ รีเจ็คไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ อ่ะสร้างให้เสร็จนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะฮะ อ่ะต่อไปก็ไปสร้างสต็อกนะครับ เพราะว่าสต็อกเรา ไม่พอแล้วนะครับเนี่ย อืม แล้วก็จะสร้างอะไรอีกครับตอนนี้ ในเมื่อเรามี นี่นะครับ มี Steel Work นะครับ เอาไว้ทำพวก เหล็กนะครับ Steel Work นะครับ ก็ผมจะสร้างไว้แถวนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ยังไงเนี่ยมันต้องมาเอาของตรงนี้ไปใช้อยู่ดีนะครับ แล้วก็จะเสริมในเรื่องของ ทางเดินมาหน่อยแล้วกันนะ ชึบนะ ฮึบฮึบ อย่างนี้แล้วกัน ทำทางเดินมาหน่อยครับ อ่า จะได้ไม่เดินช้านะ มีคน level up อีกแล้วครับ อ่ะ up int ไป เราต้อง up int บ้างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ต้องใช้ int ในการ เขาเรียกว่าอะไรอะ อัปเกรด เอ่อ คนให้สามารถที่จะสร้างคัมภีร์ได้นะครับ วันนี้มีเรือฮะ มาทั้งหมดสองคนอีกแล้วครับ เนี่ยเนี่ยไปอีกแล้ว ไปติดบั๊กอีกแล้ว มาดิ มาดิ โอ้โห สบายนะครับ ดูได้แบบชิวๆ เอาแล้วนะครับ ข้ามไปคืนที่ สี่สิบเก้า กันเลยนะครับ เอาแล้วครับ เช้าที่ สี่สิบเก้า เนี่ย เมื่อคืนบอกจะข้ามไปคืนที่ สี่สิบเก้า ต้องเช้าก่อนนะครับ เช้า สี่สิบเก้า ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เคลมาจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็โคมาจำนวนหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวอัปเกรดบอนไฟนะครับ เพื่อเพิ่มจำนวนยาม ในหมู่บ้านเรานั่นเองนะครับ ไป เดี๋ยวเราขอสร้างไอ้นี่ก่อน นะครับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ สต็อกเก็บของนะ สร้างมาเลย สร้างมาเลย มีคนมาใหม่อีกแล้วครับ สองคนนี้เป็น worker แน่นอน รับมานะครับ แล้วก็ ให้เขาทั้งสองคนไปอยู่ด้วยกันในบ้าน อ๋อ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นที่ทำอิฐนะครับผม โอเคนะ คนทำอิฐ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า สักคนหนึ่งที่ work work หน่อย คนนี้แล้วกันนะครับ ไปทำอิฐนะ อ่า ทำเร็วๆ สร้างเร็วๆนะครับ เอาแล้วนะครับ ค่ำคืนที่ สี่สิบเก้า นะครับ คืนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เรามาดูกันว่าเราจะเจอกับตัวอะไรนะครับ เอ่อ มีคนติดบั๊กด้วยนะ เป็น hunter นะครับ hunter ติดบั๊กนะครับ เพราะจริงๆทุกคนมีบ้านกันอยู่กันหมดแล้วนะ เออ ค่ำคืนนี้เจอตัวอะไรหมาธรรมดานะ easy นะครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเคนะครับผม เรียบร้อยหมดนะฮะ อาหารเราก็มีเยอะมากนะครับ เหล็กเราเห็นไหมครับ ตอนนี้เยอะมากนะครับ เพราะว่าเรามีถึงสองคนนะ ช่วยกันหาเหล็กนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอทำ steel อันนี้ให้เสร็จเนี่ย เหล็กก็จะหายไปอย่างรวดเร็วนะครับ โอเคล่ะนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับคืนที่ สี่สิบเก้า นะครับ ของคลิป part ที่ เจ็ด นี้นะครับ ก็โหมาถึง เจ็ด part แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ความยิ่งใหญ่ของบ้านเมืองเรานะครับ ยิ่งใหญ่ไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้นะครับผม เอาล่ะนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ผมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ลงคลิปทุก สองทุ่มของทุกวันนะครับ แล้วก็ เอ่อ อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ติดตามเกมหน้าด้วยนะครับ เกมหน้ารับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ เอ่อ สำหรับวันนี้สำหรับ part นี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆ